สวัสดีครับ วันนี้ Watana Wat จะชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำกุ้งอบเกลือนะครับ นี่นะครับ กุ้งตัวเป้งๆนะครับ โอ้แซ่บมากกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ แซ่บมากเลยนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยววิธีการทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นำกุ้งมาล้างนะครับ ล้างให้สะอาดสัก สองสาม รอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตัดหนวดกุ้งออกนะครับ ตัดให้หมดเลย นี่นะครับ ตัดให้หมดเลยนะครับ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วนะครับก็นำกุ้งนะครับมาเรียงใส่กระทะนะครับ จัดเรียงตามความสวยงามนะครับ จัดเรียงไปเลยนะครับ เรียงกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ก็นำตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดโรยลงไปนะครับ โรยเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โรยลงไปเลย จากนั้นนะครับก็ ติดเตาแก๊สได้เลยนะครับ นำกระทะ ไปวางบนเตาแก๊สได้เลยครับ แล้วก็ปิดฝา ก็อบประมาณนะครับ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็ ใช้ช้อนนะครับ คลุก กุ้งกับเกลือให้เข้ากันนะครับ พอกุ้งกับเกลือเข้ากันแล้วนะครับ ก็ อบต่อไปอีกนะครับ สัก สาม นาที อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดมาดูกันนะครับ โอ้กุ้งนะครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่นะครับ น้ำเราไม่ต้องใส่นะครับ ก็น้ำในตัวกุ้งนะครับ ก็จะออกมาเองนะครับ น้ำเราไม่ต้องใส่เลยอ่า ปิดไฟ ปิดฝาแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ กุ้งเราสีสันสวยงาม ปิดไฟได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันนะครับ ก็ใส่พริกนะครับ หกถึงเจ็ด เม็ด นำมาตำเลยครับ ตำละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เราหยาบๆ เสร็จแล้วนะครับก็ ใส่กระเทียมลงไป หกถึงเจ็ด กีบนะครับ ใส่ลงไปเลย ตำอีกรอบนะครับ ตำพอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า บี้น้ำตาล หน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะครับ ห้าช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ หมดเลยแล้วกัน อ่า แล้วก็ ตำนะครับ ตำให้น้ำตาลสะ น้ำตาลปี๊บนะครับ ละลายนิดหน่อยนะครับ คนให้เข้า ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายแล้วครับ เราก็จะใส่ น้ำปลานะครับ หกช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะครับ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่า ใส่ลงไปเลย ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่า ชิมรสชาติหน่อย อ่า โอเคแล้วครับ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดจานกันนะครับ โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอาหารทำง่ายๆนะครับ กุ้งอบเกลือน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ลองชิมดูนะครับ โอ้ แซ่บมากเลยนะครับ อ่า แซ่บครับ แซ่บ รสเด็ดนะครับ อืมครับ รสเด็ดมากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่สำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ